Z T V.
ดูคาติประเทศไทยเสริมทัพบิ๊กไบค์กระชากใจแฟนดูคาติทั่วประเทศ เปิดตัวบิ๊กไบค์รุ่นใหม่ล่าสุด All New Monster ที่สุดแห่งความสนุกด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยที่เยี่ยมยอดและเหนือชั้นมากขึ้น พร้อมตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ขับขี่สนุก พร้อมให้คุณปลดปล่อยและกระชากความเป็น monster ให้สะใจและเต็มที่กับชีวิตในทุกเส้นทาง
และนี่ก็คือการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของการขับขี่ที่สนุกสนานเร้าใจและก็ตื่นเต้นในสไตล์ Ducati ครับ กับ The New Monster เก้าสามเจ็ด ครับ ซึ่งทาง Ducati บอกเลยว่า ไอการที่ออกแบบ The New Monster เก้าสามเจ็ด ตัวนี้เนี่ยต้องการที่จะสื่อให้เห็นถึงแก่นแท้ของความเป็น Ducati โดยการรวบรวมแล้วก็พัฒนาข้อดีหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นงานดีไซน์ เทคโนโลยี การออกแบบต่างๆ มาใส่ในแพ็กเกจที่กระทัดรัดที่สุด น้ำหนักเบาที่สุด แต่ว่าขี่ได้สนุกสนานเร้าใจที่สุดเท่าที่ Ducati เคยมีมา The New Monster เก้าสามเจ็ด ตัวนี้มาพร้อมกับการพัฒนาในทุก ๆ ด้านเลยก็ว่าได้นะครับ เริ่มจากจุดเด่นของรุ่นนี้กันก่อนเลย สิ่งที่ทำให้ The New Monster เก้าสามเจ็ด เป็นรถที่ขับขี่ได้คล่องตัวมาก ๆ นั่นก็เป็นเพราะว่าน้ำหนักทั้งหมดนั้นลดลงไปถึง สิบแปด กิโลกรัม เมื่อเทียบกับรุ่น Monster แปดสองหนึ่ง The New Monster เก้าสามเจ็ด มาพร้อมกับโหมดการขับขี่ทั้ง สาม โหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sport Touring และ Urban โดยมีการพัฒนาเทคโนโลยีความปลอดภัยให้ใช้งานได้ง่ายและก็ดีกว่าเดิม Cornering เอ บี เอส เฉพาะล้อหน้านะครับ ระบบนี้จะช่วยปรับแรงดันน้ำมันเบรกให้เหมาะสม โดยจะมีเซ็นเซอร์ตรวจวัดการเอียงของตัวรถในขณะเข้าโค้ง ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกในโค้งให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น Traction Control ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถเมื่อเกิดการลื่นไถลจากการเปิดคันเร่งเกินหรือสูญเสียการควบคุม ระบบนี้เนี่ยจะเข้ามาช่วยผู้ขับขี่ในเวลาเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้น Wheelie Control ระบบนี้จะช่วยควบคุมการยกของล้อหน้านะครับ ส่วน Launch Control ก็เป็นเทคโนโลยีจากสนามแข่ง MotoGP ซึ่งจะช่วยควบคุมการยกของล้อหน้าตั้งแต่การออกตัว เป็นเทคโนโลยีที่ถูกเพิ่มเติมขึ้นมาใน The New Monster เก้าสามเจ็ด เป็นครั้งแรก Quick Shifter Up and Down ระบบเปลี่ยนเกียร์นะครับ โดยไม่ต้องกำคลัตช์และนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีเรื่องของความมั่นใจและความสบายในการขับขี่อีกด้วยนะครับ The New Monster เก้าสามเจ็ด ตัวนี้ก็มีการปรับเรื่องของสรีระแล้วก็ท่านั่งใหม่นิดหน่อยนะครับส่วน Handlebar นั้นเนี่ยก็จะถูกดึงเข้าหาตัวผู้ขับขี่มากขึ้นนะครับทำให้ขี่ได้ง่ายขี่ได้สบายมากยิ่งขึ้น นี่เห็นไหมความสัมพันธ์ระหว่างเบาะกับพักเท้านั้นก็จะทำให้ท่านั่งนั้นเนี่ยค่อนข้างกระชับ แต่ว่าสบายสำหรับท่านที่สนใจจะทำ Test Ride นะครับก็ติดต่อจองคิวกันเข้ามาได้นะครับ ที่ ไลน์ Official ของเราครับ at Ducati Thailand หรือตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ครับ
Monster นับเป็นรุ่นที่สร้างความภาคภูมิใจ และบันทึกประวัติศาสตร์ความสำเร็จของดูคาติ โดยเป็นรุ่นที่ขายดีและทำยอดขายสูงสุด จากการเปิดตัวในภูมิภาคอื่นของโลก ได้รับการตอบรับอย่างเนืองแน่น ทำให้มั่นใจว่าจะได้รับการตอบรับ และความนิยมจากไบเกอร์ในประเทศไทยอย่างร้อนแรง และสามารถสร้างความสำเร็จด้านยอดขายด้วยเช่นกันค่ะ